เหนือดวงดาวเหนือขอบเขตแห่งกาลเวลา มีดินแดนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ที่พระกฤษณะทรงร่ายรำชั่วนิรันดร์เคียงข้างพระชายา ขอต้อนรับสู่สมบัติล้ำค่าที่สุดของจักรวาล โกลกะ โกลกะวฤนทาวัน คือโลกฝ่ายจิตวิญญาณสูงสุด เป็นดินแดนสูงส่งที่สุด เหนือกว่า ดาวเคราะห์และภพภูมิอื่นทั้งหมด คัมภีร์ได้บรรยายว่า โกลกะคือเรือนส่วนพระองค์ของพระศรีกฤษณะ และพระศรีมติราธารานี พระชายานิรันดร์ของพระองค์ ณ ที่แห่งนี้ พระองค์ปรากฏในร่างสองกรอันดั้งเดิม ทรงเยาว์วัยและเปี่ยมด้วยความปีติอยู่ตลอดกาล พระองค์ประทับร่วมกับเหล่าพันธมิตรนิรันดร์ ได้แก่ พระศรีราธารานี นันทมหาราช ยโสธามาตา มัญชารี สิบสอง นางสหายสาว ผู้รับใช้พระราธารานีอย่างใกล้ชิด เหล่าชาวเลี้ยงวัวเพศชาย หรือโคปะ และหมู่โกปิ ชาวเลี้ยงวัว หญิง แห่งวรินทาวันฝ่ายจิตวิญญาณ ทุกดวงวิญญาณอันสูงส่งเหล่านี้ต่างหลอมรวม อยู่ในความรักภักดีที่ผุดขึ้นเองต่อพระกฤษณะ โดยไร้ซึ่งความรู้สึกแยกจากกัน หรือความเป็นเจ้าของใดๆ แม้แต่พระอินทราผู้ยิ่งใหญ่ยังเคยยอมรับ ว่าพระองค์ไม่อาจหยั่งถึงความยิ่งใหญ่ของโกลกะได้ เพียงแค่คิดถึงก็ทำให้จิตใจน้อมลงอย่างถ่อมตน โกลกะนั้นกว้างใหญ่เกินจินตนาการ ใหญ่กว่าทุกโลกทั้งฝ่ายวัตถุและฝ่ายวิญญาณ และทุกอนูในนั้นก็อาบด้วยราสาแห่งความหวานอันศักดิ์สิทธิ์ โกลลอกะถูกจินตนาการเป็นดอกบัวจักรวาลอันงดงาม บานออกจากพระวรกายอนันต์ขององค์สูงสุด โครงสร้างของมันไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ แต่เป็นจริงอย่างศักดิ์สิทธิ์ ในคัมภีร์พรหมสัมหิตาได้อธิบายว่าโกกะเป็นดินแดนสูงสุดของพระกฤษณะ มีรูปร่างเป็นดอกบัวพันกลีบพร้อมเกสรกลางส่องแสงสว่าง เกสรนี้คือเขตส่วนพระองค์ของพระกฤษณะเอง เขตศูนย์กลางนี้เปล่งประกายด้วยพระราชวังคริสตัลและทางเดินประดับอัญมณี เป็นศูนย์กลางแห่งการดำรงอยู่ฝ่ายจิตวิญญาณทั้งหมด ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างประณีตด้วยพระประสงค์ขององค์อนันตะ พญานาคพันเศียรผู้รับใช้พระองค์ชั่วนิรันดร์ เพื่อให้ทุกกลีบและทุกชั้นของโกลกะ กลายเป็นเวทีสมบูรณ์แบบสำหรับลีลาหวานชื่นของพระกฤษณะ แต่ละกลีบดอกบัวทองคำในโกลกมิได้เป็นเพียงที่ว่างเปล่า คัมภีร์กล่าวว่ามีพระลักษมีในหลายปางพำนักอยู่บนกลีบเหล่านั้น ว่ากันว่าพระกฤษณะทรงส่งกระแสภาวนาอันเป็นส่วนพระองค์ไปยังแต่ละกลีบ และเสด็จไปเยี่ยมเยียนทุกแห่งด้วยพระแววตาเปี่ยมรัก บางครั้งทรงเป่าขลุ่ยหรือทรงร่วมสนุกในลีลากับเหล่าที่รักของพระองค์ ดังที่ทุกกลีบเป็นส่วนหนึ่งของดอกบัวเดียวกัน ทุกดวงวิญญาณในโกกะก็มีหัวใจเดียวกันเส้นประยาว หัวใจของพระกฤษณะ ที่นี่ไม่มีความริษยาไม่มีการแข่งขัน มีเพียงการขยายตัวอย่างอ่อนหวานของความรักบริสุทธิ์ พระราธารานีและพระกฤษณะประทับณศูนย์กลางของดอกบัว ล้อมรอบด้วยมัญชารีทั้งสิบสองนางผู้รับใช้ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ เบื้องล่างดอกบัวพันกลีบนี้คือภูเขาโควัตนะอันยิ่งใหญ่ เหมือนดังในไว้รินทาวันบนโลกมนุษย์ แต่ในโกโลกะภูเขาโควัตนะส่องประกายราวกับอัญมณีแห่งวิญญาณ ป่าแห่งวรินทาวันกว้างใหญ่เกินอย่างรู้ ลองจินตนาการถึงป่าที่เขียวชอุ่มราวมรกต ไม่เคยร่วงโรยตลอดกาล ดอกไม้ป่าหอมกรุ่นตลอดเวลา และแม่น้ำยมุนาที่นี่ไหลเป็นสีเงินอมฟ้าด้วยน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ฝ่ายวิญญาณที่นี่คือกลปวฤกษะ หรือต้นไม้สารพัดนึกที่สามารถมอบผลและดอกไม้ ซึ่งประทานความรักบริสุทธิ์ต่อพระกฤษณะ แก่ผู้แสวงหาทุกผู้ทุกนามที่ปรารถนาอย่างแท้จริง ล้อมรอบดอกบัวแห่งโกลกะ คือดินแดนชั้นนอกพิเศษที่รู้จักกันในนามเสวตทวีป หรือแปลตรงตัวว่าเกาะขาว เป็นเกาะสี่เหลี่ยมจัตุรัสลึกลับ ตั้งอยู่ฝั่งไกลของมหาสมุทรน้ำนม ที่โอบล้อมเรือนส่วนพระองค์ของพระกฤษณะเอาไว้ เสวตทวีปถูกแบ่งออกเป็นสี่เขตใหญ่ ในแต่ละเขตมีพระวิษณุปางสำคัญประทับอยู่หนึ่งปาง ได้แก่วาสุเทวะ ซึ่งก็คือพระกฤษณะเอง สังกสนะหรือพระพลราม รัฐยุมนะและอนิรุทธะ ที่สำคัญที่สุด เสวตทวีปนี้ดำรงอยู่ได้ด้วยพลังของพระพลราม กล่าวอีกในหนึ่งพระพลรามคือผู้ค้ำจุนพลังฝ่ายวิญญาณ ที่ทำให้ราชอาณาจักรของพระกฤษณะปรากฏขึ้นอย่างนิรันดร์ เพื่อจะเข้าสู่โกลกะต้องผ่านเสวตทวีปก่อน พระนานทมุนีสอนว่ามีเพียงผู้บริสุทธิ์ที่สุด ปลอดจากมายาแห่งวัตถุโดยสิ้นเชิง จึงจะได้เห็นโกลกะตามความเป็นจริง สำหรับสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่เสวตทวีปยังคงเป็นปริศนาที่อยู่ห่างไกล ชีวิตในโกลกะวรินทาวันไม่ได้เพียงงดงามเท่านั้น แต่ยังเปี่ยมด้วยความปีติสุขและความสมบูรณ์แบบ อย่างที่ไม่มีสิ่งใดในโลกวัตถุเทียบได้ ที่นี่แม้แต่กาลเวลาพื้นที่และสสาร ก็มีลักษณะต่างออกไปจากที่เรารู้จัก ทุกต้นไม้คือต้นไม้แห่งจุดประสงค์ฝ่ายจิตวิญญาณ น้ำทุกหยดคือน้ำทิพย์ ทุกถ้อยคำคือบทเพลง ทุกย่างก้าวคือการร่ายรำ กล่าวอีกอย่าง ธรรมชาติทั้งหมดมีส่วนร่วมในการปรนนิบัติพระเจ้า ลองจินตนาการถึงโคสุรพีที่อวยพรคุณด้วยน้ำนมไม่มีวันหมด แท้จริงแล้วโคสุรพีในสวรรค์มอบน้ำนมเป็นมหาสมุทรได้ที่นี่ ลองนึกถึงทุกเครื่องดื่ม กลายเป็นน้ำทิพย์หวานล้ำ บนแม่น้ำยมุนาแห่งโกลกะ ทุกย่างก้าวคือการเหยียบลงบนบันไดประดับไพลิน และริมฝั่งแม่น้ำทำด้วยหินแดงแจซินสุกสว่าง แม้แต่ผืนดินเองยังเปล่งประกายด้วยลีลาของพระกฤษณะ โกลกะยังมีลักษณะพิเศษคือความสงบถาวร ไม่มีผู้ล่า ไม่มีโรคภัย ไม่มีความแก่ชรา คำว่าเวลาแม้แต่แนวคิดเรื่องนาทีหรือชั่วโมงก็ไร้ความหมาย พระกฤษณะและที่พำนักของพระองค์อยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงทั้งปวง ไม่มีเช้าเที่ยงหรือค่ำคืนในความหมายของเรา มีเพียงแสงรุ่งอ่อนอันอ่อนโยน รอยยิ้มของพระกฤษณะเองปลุกจักรวาลให้ตื่น เป็นฤดูใบไม้ผลินิรันดร์วะสันตะ ทุกแห่งสายลมพัดพาเกสรของสหัสรสและปัตมะ คือดอกบัวพันกลีบเติมอากาศด้วยกลิ่นหอมศักดิ์สิทธิ์ นกขับขานบทเพลงไพเราะกว่าทุกธรรมนองบนโลก และนกยูงก็เต้นรำอย่างร่าเริง บางทีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือ ความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวของทุกดวงวิญญาณในโกลกะ คือการมอบความรักต่อพระกฤษณะ ที่นี่ไม่มีอัตตาจอมปลอม ไม่มีความอิจฉา ไม่มีการแข่งขัน มีเพียงการแลกเปลี่ยนความรักอย่างเป็นธรรมชาติ ระหว่างองค์พระผู้เป็นเจ้าและเหล่าภักตผู้ศรัทธา งานเพียงอย่างเดียวในที่นี้ คือการมอบความปีติยินดีแก่พระกฤษณะมากขึ้นเรื่อยๆ และพระองค์ก็ทรงตอบแทนเป็นสิบเท่า จุดประกายความปีติอันไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราเดินทางในเรื่องราวนี้มาถึงตอนท้าย จงหยุดเพื่อครุ่นคิดถึงสายลมอันอ่อนหวาน ของโลกเหนือโลกนี้ โกกะวฤนทาวันไม่ใช่เพียงตำนานไกลโพ้น ทุกหยดน้ำตาแห่งความรักที่เกิดขึ้นเอง ในหัวใจของภักตะผู้ศรัทธาต่อพระกฤษณะ คือน้ำตาจากมหาสมุทรแห่งโลกนั้น ทุกทำนองขีติน ทุกความเจ็บปวดจากการพราก ต่างสะท้อนลีลานสานิรันดร์ที่ดำเนินอยู่ในโกลกะ บางครั้งอาจดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ที่จะมีดินแดนที่เต็มไปด้วยความงาม ความรักและความสุขเช่นนั้น แต่ศรัทธาย้ำเตือนเราว่า โลกวัตถุเป็นเพียงเงาสะท้อนจางๆของโลกฝ่ายวิญญาณสำหรับผู้ศรัทธาบริสุทธิ์โกลกะมิใช่ความหวังที่ห่างไกล แต่เป็นความจริงที่มีชีวิตอยู่แล้ว สีรูปคอโคสวามีเขียนไว้ว่า ผู้ที่ปรารถนาจะไปถึงโกลกะ ต้องบ่มเพาะสัมภาวะ ความมั่นใจว่าโลกแห่งความรักและการภักดีนี้ คือเป้าหมายสูงสุดและอยู่ใกล้แค่เอื้อม ด้วยพระเมตตาของพระกฤษณะ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุดแห่งโกลกะ พระศรีกฤษณะผู้ทรงลีลาในที่แห่งนี้เป็นนิรันดร์ ประทานดวงตาแก่เราเพื่อได้เห็นพำนักสูงสุดของพระองค์ในความงดงามทั้งหมด และขอให้วันหนึ่งเราได้ร่ายรำในวงรสลีลาเหล่านั้น จมดิ่งอยู่ในพระพักตร์อันเปี่ยมสุขของพระองค์ตลอดไป พระกฤษณะทรงเป็นองค์สูงสุด พระวรกายของพระองค์เป็นนิรันดร์เต็มไปด้วยความรู้และปีติ พระองค์คือจุดเริ่มต้นไร้ต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง หากท่านชื่นชอบวิดีโอนี้ ขอได้โปรดกดถูกใจ แชร์และติดตาม และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่า ชัยศรีกฤษณะ ชัยโกลกะ วฤนทาวัน